เพื่อไทยจัดงานใหญ่พรุ่งนี้ ‘อิ๊งค์’โชว์วิสัยทัศน์ ยกเครื่องประเทศไทย นางสาวขัตติยา สวัสดิผล สส.บัญชีรายชื่อ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่า วันที่ 7 ตุลาคมนี้ พรรคเพื่อไทยจะเริ่มต้นแคมเปญที่มีชื่อว่า ยกเครื่องพรรคเพื่อไทย ยกเครื่องประเทศไทย ภายในวันนั้นจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค และอดีตนายก แพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะขึ้นเวทีเพื่อร่วมแสดงวิสัยทัศน์ด้วย ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมติดตามกิจกรรมสำคัญนี้ ผ่านช่องทางเพจ Facebook และ YouTube ของพรรคเพื่อไทย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินหน้าครั้งใหม่ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพรรคเพื่อไทย ที่จะยกเครื่องพรรคและยกเครื่องประเทศไทยไปพร้อมกัน นางสาวขัตติยากล่าวว่า ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่เคยปฏิเสธคำวิจารณ์ เรารับฟังทุกเสียงจากทั้งบุคคลในพรรคและบุคคลภายนอก ทุกคำวิจารณ์สำหรับเราไม่ใช่การตำหนิ แต่คือความปรารถนาดีที่มีต่อพรรค เรากำลังรวบรวมข้อคิดเห็นเหล่านั้น มาศึกษาและถอดบทเรียน เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอในการปรับปรุงพรรคการเมืองที่มีรากฐานยาวนานนี้ ให้สามารถเป็นสถาบันการเมืองที่ประชาชนสามารถฝากความหวังได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม